ช่อง YouTube P&P Channel ฮอดแล้วเด้อ ฮ้านเฟ บัดนี้ฮ้านกาแฟฮอดแล้วนี่ ฮอดแล้วนี่ นี่คือฮ้านกาแฟ CC 1971 เมืองปากซองแขวงจำปาสักฮอดแล้วล่ะ ฮอดแล้วล่ะ จอดรถแล้ว นักท่องเที่ยวส่วนหลายส่วนใหญ่ก็สิเป็นคนไทย อันนี้ล่ะคือบรรยากาศของฮ้านกาแฟ CC 1971 เมืองปากซองแขวงจำปาสัก เป็นตาเข้าเป็นตากินบ่ เพิ่นปิดบ่นี่ เฮ้อ เพิ่นปิดบ่ ห่วย นี่ด้านหลังมันต้องเป็นด้านหลัง บ่แม่นเพิ่นปิด ทางหลังเพิ่นก็ปิดไว้นะ ทางหน้าคือทางพุ้น เฮาสิอ้อมไปเข้าทางหน้า เอา เชิญค่ะ เชิญค่ะ ถึงร้าน
ไหนคะ ทางไป
분신사바, 분신사바.
ไปดูอาวุธสงครามอยู่ข้างหน้าก่อนนะ ไปดูอาวุธสงครามอยู่ข้างหน้า
น่ารักจุง
เออ ไปดูสิ
รถน่า
เฮ้ย พี่พุทโธ ไฟกระพริบ แสดงว่าเวลามีคนเดินเข้ามามันจะมีไฟกระพริบใช่ไหมนี่ มันถ่ายรูปพิมพ์ตาเหรอ แสงแฟลชหรือเปล่านี่
ไม่ ไม่ เห็นแสง แสงลง
โอ้
พ่ออย่าไปถ่ายทะเบียนเขา เนี่ยเห็นไหม เอเวอเรสต์ยังเตี้ยกว่าเลย อย่าไปถ่ายทะเบียนเขา เข้าใจ
เข้าใจ
เออ ไม่รู้คันนี้ต่างแขวนทำไม
ว้าย พุทโธ เอนจิน เอนจิน แอร์เพลน ไปดู ไปดู ไปดู
ไปดูเร็ว
ไปจับดู ไปจับดู ไปจับดู
มันหล่นเหรอ
มันหล่น มันหล่น มันหล่น
นี่เหรอ
โอ้ พุทโธ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
เอนจิน
ระเบิด
เอนจิน
ไปดูเครื่อง มันใหญ่กว่ารถออฟโรดอีก และมีแรงม้าและทรงพลังกว่ารถ
ว้า
ไปดูเครื่อง
โรลส์รอยซ์ เครื่องโรลส์รอยซ์
มีอันเล็กกับอันใหญ่เห็นไหม
ใช่ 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 โรลส์รอยซ์
อันเล็กของโบอิ้ง 747 อันใหญ่ของแอร์บัส
โรลส์รอยซ์ โอ้ย เอเวอ 380 เลย
ถ้าเครื่องบินมันหล่น
มันหล่น มันหล่น เครื่องมันพัง
มันดูสิ มันตกลงมา
เครื่องโรลส์รอยซ์ด้วย
ใบพัดหายไปไหน
พัง
ใบพัดหายไปว่ามันตก
โอ้ นี่แหละเครื่องโรลส์รอยซ์ โอ้โห โรลส์รอยซ์
บอกแล้วไง ของจริงไหมนี่พ่อ
ของจริง ของจริง ของจริง
บอกแล้วไงว่าเราออฟโรดมาลากเป็น 20 คันก็ยังลากได้
ลากได้ โรลส์รอยซ์
เอาไปหามาจากที่ไหน
ไว้ มันก็หล่นอยู่แถวนี้แหละ สมัยก่อน
เครื่องบินโบอิ้ง 747 สามารถบรรทุกกระสวยอวกาศ
มันเป็นสแตนเลสนะ
หนึ่งอัน
มันเป็นสแตนเลส
อันนี้สมัยก่อน
มันเป็นสนิม มันเป็นสแตนเลส
1971
ใช่ โอ้ เพื่อนพิมตาด้วย ซีซี พิมตาได้มาร้านกาแฟของเพื่อนแล้ว 971 มาดูปืนใหญ่ ปืนใหญ่
เนี่ยพ่อเห็นไหม
บิ๊ก บิ๊กกัน บิ๊กกัน
ถ้าเราเอารถออฟโรดที่แรงมาลากกับเครื่องบินแล้ว
บิ๊กกัน บิ๊กกัน
นะ
บิ๊กกัน กัน
เพราะว่าออฟโรดที่แรงมากๆกับเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ตัวนั้นกับเครื่องบินโบอิ้ง 747อันไหนจะชนะ
ก็เครื่องบินโบอิ้งสิครับ
วิปืนใหญ่อะ เฮ้ยใหญ่มากเลย
จับได้นั่งได้นั่งได้จับได้
จะยิงอีกไหมเนี่ย
เอาขนมมาพ่อถือไว้ให้แล้วไปจับดู
มันจะหยุดยิงเลยใช่ไหมเพราะมันตายมันไป
มันพังแล้วมันพังแล้วมันพังแล้ว ใช่อุกกาบาต ไอเป็นหินลาวาหินบะซ้อ หินบะซ้อโอ้โหอย่าเอาเท้าไปยันอย่าเท้าไปยัน
จะหันหน้ามาค่ะ
ทำไมอุกกาบาตก็นึกว่าอุกกาบาตมาจากดาวอังคาร
หินบะซ้อไอหินภูเขาไฟลาวามัน
อมจริงหมดเลยเหรอ
เย็นตัวลงมันเย็นตัวลงมันจะเป็นอย่างนี้
จริง
มันไม่น่าจะอยู่ตรงนี้เขาน่าจะลากมาเห็นไหมเขารอยขูดมา
จ้าคะ
นี่รอยขูดมา
เห็น
นี่ทางนี้รอยขูดทางนั้น อันนี้เป็นหินลาวา ลาวาหรือแมกมาเย็นตัวลงแล้วก็กลายเป็นหินบะซ้อแข็งตัวก็ลากมาไว้ประดับร้าน
วิ JPAC เหรอ
มันมีสองชั้นนะพี่พุทโธอยากขึ้นไปไหมชั้นสอง
ไม่จริงเหรอชั้นสองมี เร็วกว่าพายุยักษ์
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วทางนี้
เร็วกาบาตขอหน่อย
ไป
ขนมหน่อย
ไปขึ้นไปเดี๋ยวจะถือให้
ว้าว นี่บันไดแคบมากเลยอะ
แม่บอกว่า
แคบกว่าโรงเรียนอนุบาลมหาสารคามอีกเนาะ เนาะ ดูสิ แล้วก็ชันด้วย เฮ้ยสวยอ่ะไม่มีที่กั้นเหมือนโรงเรียนเลย โรงเรียนมีราวจับ อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
เดินระวังด้วยระวังหล่นลงไป
อุ้ยพ่อพ่อพ่อ
เนาะ ที่นี่มีไฟด้วยเหรอ พ่อหนูกลัว อุ้ยทางนู้นมี เร็วเร็วทางนู้นมี นู่น จ๊ะเอ๋ เจ๊ค่ะคนข้างล่างน่ากลัวมาก ทางนู้นมีอีกเลย โอ้ โหในที่สุดก็หลุดพ้นจาก เย้ ร้านกาแฟ CC 1971อุ้ยเครื่องยนต์นี่ใหญ่มากเลยนะ เล่นได้
พอแล้วนะไม่ไปมันเป็นยังไงมันจะหล่นไปไหม
ออบบี้ มันเป็นแบบ
พิมพ์พูดไปลูกไปมานั่งนี่
มาดูสิว่านี่ ได้อยู่
มานั่งนี่คุณตาไม่เอาไม่เอา
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่แต่ว่าเดินดีๆเดินระวัง
ออบบี้ เดินให้คุณเลย ออบบี้เขาเรียกว่าออบบี้
เหรอมันเรียกออบบี้เหรออย่างนี้
ใช่กระโดดลงกระโดดลง
ออบบี้ พี่โทก้าวยาวๆสิก้าวยาวๆก้าวยาวๆเออนั่นได้พี่โทได้
อุ้ยหลังคาห้ามโดนข้างล่างเด็ดขาด
อย่าค่อยอย่าค่อยมีคนนั่งข้างล่าง ก้าวมาก้าวมา
ห้ามลงข้างล่างเด็ดขาด
ก้าวมา
ข้างล่างเราลงได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันตกมา
อย่าไปดูนั่นขนาดนั้นให้อยู่บริเวณนี้
มันจะไม่ลงแล้วหนูกลัว
เดี๋ยวลงมาตรงนี้ได้ลงมาตรงนี้ได้ เออ แค่นั้นแหละ พี่ตาระวังก้าว เออ พี่ตาก็ทำได้ ก้าวแบบนั้นก็จับ
ทำไมเขาต้องสร้างอะไรขึ้นอยู่
อันนี้เป็นอาคารของการไฟฟ้าเก่า โรงไฟฟ้าเก่า เมืองปากซอง แขวงจำปาสัก ต่อไปก็มาปรับปรุงเป็นร้านกาแฟ CC 1971
พาทุกคนไปดูเครื่องยนต์เครื่องบิน
อ่ะ โรลส์รอยซ์
หนักกว่ารถปาเจโร่คันนั้นอีก จะให้โชว์ให้ทุกคนดู
อันนั้นเทอร่า เทอร่า มานั่ง ไม่มาอยู่ลายนี้
มันจะหนักกว่ารถกระบะ
นั่นแหละ ออฟโรดของแท้น่ะ
เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์หนักกว่า
หนูไม่ต้องมา หนูยืนรอตรงนี้ไม่ต้องมา
อ่านว่าอะไรเนี่ย
ไหน
มันอ่านว่าอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อ๋อ ไฟฟ้าลาว ปากซอง
โอ้ จริงด้วย พ่อพูดความจริง
ไฟฟ้าลาวปากซอง
ใช้โบอิ้ง 747 ใช้เครื่องยนต์ตัวเล็ก
อย่าเดินไปตรงนู้น
ส่วนเครื่องบิน
อย่าไปทำ
เครื่องบินที่มีสองเครื่องยนต์ลำเล็ก
มอสเบิร์นพืชชั้น
น่าจะเป็นเครื่องยนต์ของโบอิ้ง 737
ใช่ อย่าเดินไปเลยเขตนี้
อันใหญ่ๆ น่าจะเป็นเครื่องยนต์ของแอร์บัสอะไรนี่แหละ
บริเวณนี้ จุดนี้เป็นด้านหลังของฮ้านเฟเพิ่น ผู้ใดสิบอกว่ามันหลอน มันสยอง มันระทึกแล้วแต่สิว่าไป แต่ข้อยได้สอบถามผู้บริหารฮ้านเฟบ่อนนี้แล้วว่าเพิ่นต้องการให้มันเป็นธรรมชาติหลายที่สุด บ่แม่นเพิ่นขี้คร้าน บ่แม่นเพิ่นบ่มีคนตัดหญ้าเด้อ เพิ่นอยากให้ลูกค้าใกล้ชิดธรรมชาติ อะโวคาโดจักพัน
อะโวคาโดโลนึง 25,000
25,000 โอ้ย สิได้เอาแล้ว เมื่อย่างเข้ามาในฮ้านเฟของเพิ่น บรรยากาศโดยรอบโดยทั่วไปก็คือฮ้านขายเฟดีๆ นี่เอง ย่างเข้ามาก้าวแรกก็หอมกลิ่นกาแฟรสชาติดีของเพิ่นเตะดังทวนทวน ในฮ้านเฟเพิ่นก็ขายอะโวคาโด ขายกะแล่มหรือไอศกรีม มีขนมเบเกอรี่ต่างๆ แล้วกะบัวหิมะ อะโวคาโดและบัวหิมะนั่นเป็นส่วนหนึ่งภาระงานของเพิ่น รวมถึงการผลิตเม็ดกาแฟ หมากกาแฟ เพราะว่าเพิ่นเป็นสหกรณ์ส่งเสริมกสิกรรมและการบริการทางภาคใต้ของลาวนั่นเอง ข้อยก็ได้สอบถามพนักงานขาย เพิ่นก็บอกว่าเป็นฮ้านเฟของสหกรณ์ สหกรณ์ส่งเสริมกสิกรรมและการบริการทางภาคใต้ เขามาขอกิน
ขอกินอะไร กินระเบิดเหรอ เอาระเบิดนิวเคลียร์
มันจะหล่น มันจะหล่น อย่าไปถือ วางไว้
โอ้ น้ำหนัก เอ้า พ่อ ภาษาเรียว
เรียกหลอดว่า พุทโธ อย่าทำ เขาบอกเขาที่เขี่ยบุหรี่ เขาบอกแล้วไง อย่าไปเล่น
มีอะไรออกมา
ที่เขี่ยบุหรี่ อย่าไปเอามาเท
พ่อขึ้นมา
เขาบอกไม่ฟัง อย่าไปจับ
เดี๋ยวพี่ทำให้
คือมีอันนี้นำเลย คือมี
อันนี้กระบอกลูกปืน
ลูกปืนนี่นี่ ยังไม่หล่นด้วยนะ มันจะแตกให้เด็กหน่อยด้วยนะ
อันนี้เลย
ต้องหันแขกหลายๆ บ่กล้าน้อง พาน้องลงมา อยู่เทิง ให้แขกเมือก่อน
มันคือถังขยะเหรอ
พี่โทษเธอมัน
เจรอนไม่ได้
ถังขยะเหรอเจ้า
ด้วย
เพราะว่าน้องบ่คือบ้านคือเมืองนี่แหล้ว มันดื้อ ก็เลยบ่กล้าพาลงมา
ไม่ใช่ระเบิด มันคือถังขยะ พ่อ มันสกปรก
ใช่ ก็อย่าไปจับ บอกแล้วอย่าจับ
แล้วจะเอาขึ้นมาทำไม
เอามาตั้งประดับ เอามาตั้งประดับ
ที่เขาอยากที่แม่เลย
เอามาตั้งประดับ
เนี่ย
อย่าไปจับมันนะ มันโดนขี้บุหรี่นะมัน เข้าใจไหม มันโดนขี้แล้วนะ ขี้บุหรี่นะเมื่อกี้เนี่ย ไปจับมาอีก
ฮ้านเฟบ่อนนี้บ่ได้ขายอาวุธเด้อ
ลูกปืนทั้งนั้น ลูกปืนทั้งนั้น
นี่คือส่วนหนึ่งเศษซากการเหลือใช้ในสงคราม ว่าซั่นเถาะ สงครามแย่งชิงอาณานิคม ล่าอาณานิคม ซึ่งมันมีอย่างหลวงหลายแล้วก็หาได้ง่ายว่าซั่นเถาะ เพิ่นก็เอานำมาประดับประดาฮ้านเฟของเพิ่น ส่วนอาคารหรือตึกนั่นก็เป็นอาคารเก่าของการไฟฟ้าเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก ว่าซั่นเถาะ ส่วนเศษซากระเบิดอาวุธสงครามนั่นก็เป็นของเก่าคือกัน ใหม่แน่แต่ผู้ขายเฟนี่ละนะครับ ฮ้านเฟบ่อนนี้อยู่เมืองปากซองเป็นที่รู้จักกันดีของนักท่องเที่ยวไทย ทุกคนมาต้องมาแวะบ่อนนี้ เมื่อท่านเดินทางมาถึงเมืองปากซองแขวงจำปาสัก เห็นปั๊ม ปตท. อยู่เบื้องซ้าย ให้ท่านขับเลยมาอีกประมาณ 1 หลัก จะมีซอยให้เลี้ยวซ้ายเข้ามา ตอนเลี้ยวซ้ายเข้ามานี่เลี้ยวเข้ามาประมาณจัก 500 เมตร หรือครึ่งกิโลนั่นเอง สำหรับท่านใดที่เดินทางมาจากทางแขวงเซกอง หรือแขวงอัตตปือ ซื่อเข้ามายังเมืองปากซอง มันก็สามารถเลี้ยวเบื้องขวาได้เลยทีเดียว เลี้ยวเบื้องขวาเข้าซอยมาเลย ประมาณ 500 เมตร ก็มาถึงฮ้าน ฮ้านนั้นอยู่เบื้องซ้ายว่าซั่นเถาะ แล้วก็ซอยต่างๆ ที่เข้ามานั้นสามารถเข้ามาได้ทุกซอย ซอยที่ติดกับตลาดเมืองปากซองนั่นก็สามารถเข้ามาได้ แล้วก็ทะลุมาหากันได้เบิดทุกซอย คันได้มาหรือมีโอกาสมาก็มาเบิ่งมาแยงมามีแฮงนำกันว่าเถาะ ร้านกาแฟ CC 1971 ของสหกรณ์ส่งเสริมกสิกรรมของแขวงครับ สหกรณ์ส่งเสริมกสิกรรมบ่อนนี้เป็นของแขวงจำปาสัก
เอาหยิบเอา หยิบเอา หยิบเอา
พ่อ ร้านนี้เป็นถังขยะ จะระเบิดอ่ะ ใช่ไหม อะไรเนี่ย
เฮ้ยหนีบหนีบพิมพ์ตา
ยี่ห้ออะไรอ่ะ ขมิ้น ขมิ้นชัน
เอาหยิบเอาหยิบ
ขมิ้นชัน
แตงโมคะไม่มีนะคะ
รถไฟฟ้ามีระเบิดด้วย
หรอ
อ๋อ อนุปามีระเบิด
อันนี้คือรูปสมัยก่อนที่ยังไม่มียังไม่โดนเหรอคะอันนี้คือไฟฟ้าเก่าอะคะ
ไม่หนาวเหรอ เออโรงไฟฟ้าเก่าเมื่อก่อนมันยังใหม่
อ๋ออันนี้คือรูปนั้นแล้วก็เหมือนโดน
โรงไฟฟ้าเมืองปากซอง
คือเวียดนามหรือว่า
อเมริกา
อเมริกา
เออสมัยอเมริกา ก็สมัยเดียวกันแหละกับเวียดนาม
ตรงไหนนะคะ
ไฟฟ้า
อ๋อโอเคเออรอยกระสุนใช่
ปากซอง
ปากซองเห็นมันแตก
อันนู้นเออ
โดนกระสุนนะ
ไฟฟ้าปากซอง
ทุกรูข้างบนกระสุนหมดแต่ข้างล่างมันเป็น
แล้วมีคนตายไหมคะตอนนั้น
น่าจะเยอะ
น่าจะเยอะ น่าจะเยอะน่าจะเยอะ
ร้านเนี่ยร้านกาแฟนี่เป็นร้าน ของ
ของสหกรณ์
ของไฟฟ้า
สหกรณ์ไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าแล้ว
การเกษตร
ถอย
อ๋อไม่เกี่ยวกับไฟฟ้า
ส่งเสริมการเกษตร
สหกรณ์แล้วเรามาทำ
ให้พี่จับหน่อยพี่พุทโธให้พี่จับหน่อย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยนะถ่ายด้วย
ให้พี่จับหน่อย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
โอเคนะครับ
อยากฟัด หนูมากี่คืนแล้วเนี่ย
6 5 3ครับ
3 คืน
ตอนนี้น่าจะเป็นของ
ตอนที่
แล้วหนูไปได้น้ำตกไหมอ่ะ
จะนอนในระเบิด
นอนในระเบิดเลยเหรอลูก
ไปเมืองท่าแตงครับ เมืองท่าแตงแขวง
ถ้าเต็มแขวงปางเกง
เซกองเซกอง ไปท่าแตงเซกอง เออยามันจะล่วง
ถ้ามันร่วงแล้วพ่อ ถ้าอันนั้นถ้าสองอันนั้นมันร่วงอ่ะ ถ้าสองอันนั้นมันร่วงนะจะระเบิดเลยใช่ไหมเพราะมันจะประตูอีก
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เฮ้ยมันก็ ระวังมันหล่นแล้วมันก็จะระเบิดอีกใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่
มันจะระเบิดอีกไหม
ไม่มันด้านแล้ว
อ๋อมันตายแล้ว
ตอนนี้ผู้บริหารของสหกรณ์ส่งเสริมกสิกรรมเพิ่นให้เกียรติพานำชม
กับโลสเลย อุ้ยหยุบ
อันนี้เป็นเสาบ้าน ตั้งเป็นเสาบ้าน
อันนี้เครื่องบิน
ผ่าเงี้ยผ่าเอาดิน
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ไอ้ตัวนี้เป็นบอมบี้ อยู่ข้างในเป็นลูกเล็กๆเนี่ย แล้วอยู่บนโต๊ะ
ทำไมเขาไม่เอาหินบักซ้อมาไว้ตรงนี้ใกล้
มันจะมีแก๊สรอบ พอลงในช่วงนั้นมันจะขาดมัน จะแยกตัวออกแล้วก็เป็นลูกเล็กๆ
ตัวบอมบี้แล้วหลายเดี๋ยวนี้
ไอ้ตัวที่เหลือเราเวลาเราตัดหญ้าหรือว่า
ก็เหมือนที่เขาบอกว่าไอ้ปืนใหญ่เราสมัยก่อนอ่ะที่เอาดินเข้าไปมันไม่ใช่ยิงแล้วมันระเบิดนะ ไม่ใช่ไปยิงโดนกำแพงแล้วมัน
ที่เดินทางมาร้านกาแฟ CC 1971 บ่อนนี้ส่วนมากจะเป็นคนไทยนะครับ เฮาบ่ได้นัดกัน แต่ว่าเฮาเดินทางมาพ้อกันบ่อนนี้ แล้วผู้บริหารของสหกรณ์เพิ่นก็ให้เกียรติพานำชมนะครับ ร่องรอยของปืนที่ใช้ มีร่องรอยการยิง แล้วก็ร่องรอยการถูกยิง การถูกโจมตีเต็มไปเบิด
โอ้โห กี่กิโลอะพี่ เป็น 200 กิโลอะ
แม่นเบิดเด้เนาะ
แม่น
แม่นเบิดเลย
ปืนใหญ่
โอ้ อันนี้
มันยิงทีแบบหลังคากระเทือน
หินบาซอเด้ อ้ายเอามาใส่หินบาซอ อันนั้นก็แม่นบ่ก้อนน่
ะ ก้อนนี้ก็หินปากซอง เออ
หินบาซอแม่นแล้ว เป็นลาวาแล้วนะ ลาวาภูเขาไฟแล้ว หินบาซอ
ภูเขาไฟเบาเห็นนะ แต่ว่าบางก้อนนี่ถิ่มลงน้ำมันจะฟูเลย
จะเห็นได้ว่าปืนส่วนที่เป็นลำกล้องนั่นได้รับความเสียหายนะครับ เหมือนกับถูกระเบิด ส่วนเครื่องยนต์ของเครื่องบินรบนั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ไปลากมาจากป่า เพิ่นถิ่มไว้ในป่าประมาณ 50 ปีมาแล้ว
ถ้าจะถ่ายธรรมดามันต้องกลับคืนเนาะ ถ้ายืนอ่านมันเป็น CC จังซี่ แต่เวลาถ่ายรูปปุ๊บมันก็ CC 1971 มาะ
คันทางพุ้นน่
เออ ถ้าถ่ายเซลฟี่กลับ
โอ้ ผู้บริหารสหกรณ์เพิ่นกำลังอธิบายว่าตัวอักษร CC 1971 บ่อนนี้ บ่ว่าสิถ่ายรูปทางหน้าหรือทางหลังก็อ่านได้คือเก่า
เวลาเข้ากล้องงามทุกรูป
จังซี่ล่ะ บ่ต้องแต่งหลาย ฮ้านเฟ มันงามเอง บ่ต้องแต่งหลาย ป่าหญ้าแล้วก็ป่าละเมาะด้านข้างของฮ้านเพิ่นนั่นคือส่วนหนึ่ง เพื่อเพิ่มความหลอนแล้วก็ความสยอง
อันนั้นมันเลข 5 ไทย ก็ภาษาลาว เลข 5 ลาวเป็นยังไง เหมือนจริง มันคือตัวพิมพ์ดีด เครื่องพิมพ์ดีด
เครื่องพิมพ์ดีด พิมพ์เป็นภาษาลาว
แต่ว่าตอนนี้มีเครื่องคอมพิวเตอร์มาแทนเครื่องพิมพ์ดีด สระอูคือสระอู เอ้ย ไม้ม้วน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ว้า
เบาๆ สิ
ไปเร็ว แม่จ๋า ไปกันเถอะจ้า พี่จ๋า ไปกันเถอะจ้า เฮ้ย พี่อยากรู้ห้องอะไร
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ไปดูห้องน้ำสิ ห้องน้ำผู้ชาย
ห้องน้ำผู้ชายเหรอพี่
โถฉี่ โถ อย่าไปกดน้ำเล่น อันนี้ล้างมือ ตรงนั้นที่ฉี่แล้ว ตรงนี้ที่ล้างมือ
ยี่ห้ออะไรนี่ ยี่ห้อเหมือนชักโครก ขอกดได้ไหม
อย่าไปกดสิ
ที่นี่มีห้องน้ำผู้ชายด้วย เก๋ แล้วก็มีสายยางด้วย
ไปดูหลังร้านเดินไปดูหลังร้านน่ะตรงนั้นน่ะ
แม่จ๋าไปดูหลังร้าน
ทางมะนาวต่างยุทธมาน่ะ
อยู่หลังร้านอันนี้มะนาวต่างรถแอบมาเหรอ ไม่มีโถส้วมมีเจ้ากระเบื้อง พ่อรู้
เฮ้ยที่ขังอะไรน่ะ ที่ขังล็อกไอ้เนี่ยผง
ก็เหรอ
หลังร้านเนี่ยเป็นอย่างนี้
ไปเลยไปเลยห้องขังหมาไปเลยไปดูห้องขังกันเถอะค่ะ มันมีห้องน้ำผู้ชายด้วยหนูชอบอ่ะร้านนี้ที่เป็นเพื่อนแม่ จะขึ้นไปดูกันป้ามาดูเร็วหนูจะขึ้นไปดู
ร้านซีซีเพื่อนพิมพ์ตา เดินระวังด้วยนะไม่มีราวนะเดินกลางๆนะอย่าไปเดินริมนะตกนะ
พี่เดินไปก่อนเลยจ้ะ แต่หนู พี่จ๋า พี่ไปเลยพี่สวยไหม พี่ชอบไหมอ่ะว้ายตะแกรงนะเดี๋ยว หนูไม่กลัวนะเดี๋ยวพี่จับ ไม่กลัว
จับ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 
สวยสวยสวยปากหนูฟุ้งๆตอนนี้ ก็อยากดูตรงนี้ก่อนอ่ะได้ค่ะว้าวสวยอ่ะ ไม่ด้านล่างเลยก็
อย่าขยมอย่าขยม
ก็ตรงนี้มันจะหลุดแล้ว
เออก็อย่าไปเหยียบก็เหยียบตรงที่มันมั่นคงมัน แน่นๆที่
แม่ไปนู่นแล้วอ่ะพี่ เดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้มีสองชั้นด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่จับนะ นี่ พี่จับ ตรงนี้เป็นแผ่น มีหลังคาด้วยกับเพื่อน พี่ดึงมือหนูขึ้นไป
หรือว่าโทรเดินตรงกลางได้แต่น้องต้องอยู่ริมตรงให้มีที่เกาะ
มันจะจับมือ ไปพร้อมกัน
ไม่พร้อมไม่พร้อมเดินใครเดินมัน มันจะล้มปล่อยมือปล่อยมือ มันจะล้มปล่อยมือ เอ้ยไม่จับไม่จับเดินเอง ตรงนี้ ตรงแบบนี้ห้ามจับกันเพราะว่าต้องเดินเอง
หยุด จับ ไม่ได้จับพี่
ไม่จับจะล้มถอยออก เอออย่างนั้นแหละ
ลง จิ๊บมาแล้วจับพี่อ่ะกระโดดครับ พี่กระโดดเก่ง จะคิดกันเดียวมาแล้วไป อุ้ยมีธงชาติลาวกับธงชาติอะไรอ่ะ
ตราสัญลักษณ์พรรคคอมมิวนิสต์
ของสัญลักษณ์เราล่ะ
ธงชาติไทยนั่นแหละ
มีหนึ่งธงชาติเหรอ
ใช่
ทำไมประเทศเรามีสอง
เออมันปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ต้องมีตราสัญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์ด้วย
ตาจะไม่
ค้อนกับเคียวนี่ค้อนกับเคียว
มาต่อไป กดเลย
พี่พุทโธลงก่อนดีไหมพี่พุทโธลงก่อน เอาเดินระวังเลยชิดด้านนั้นแหละ นั่นแหละให้ชิดด้านที่มีกำแพง
พี่ ก็จะได้
เดินลงไปแต่ว่าเดินลงชิดตรงที่มันใหญ่ๆตรงเล็กๆอย่าลง เอา อย่าจับเดินเอง เดี๋ยวมันจะเกี่ยวกันล้ม
เกี่ยวกันอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เกี่ยวอย่างนั้น
พ่อเกี่ยวข้องเหรออะไรเกี่ยวข้องกับอีทเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันเหรอแล้วก็จะผสมพันธุ์กัน
มือนะสิไม่เกี่ยวข้องกัน
มือจะเกี่ยวข้องกับเท้าเกี่ยวข้องนี้ตาจะไม่เกี่ยวกับข้อง
เอาเก่งแล้วเก่งแล้วลงขึ้นลงเองได้นะเก่งแล้ว
พี่ ถึงแล้วพี่
ไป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 
ตรงนี้เดี๋ยวพี่พาไปไหน ตรงนี้ได้ไหม เราไปดูระเบิดก่อน
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมในค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีโตใหญ่ๆ